ตอนนี้นะครับ ประเทศไทยเรากำลังอยู่ในสงครามไซเบอร์ครั้งใหญ่เลยครับ และศัตรูตัวฉกาจที่สุดก็คือ สิ่งที่เรียกว่าบัญชีม้า ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักที่มิจฉาชีพออนไลน์ใช้โจมตีพวกเราทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ว่าการปราบปรามครั้งสำคัญนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วปัญหานี้มันก็ใหญ่กว่าที่หลายคนคาดคิดนะครับ ลองดูข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่บอกว่า พบอีกครึ่งหมู่บ้านถูกหลอกเปิดบัญชีม้า พบเหยื่อกว่า 3,000 ราย คือมันน่าตกใจมากนะครับ นี่แสดงว่าปัญหามันไม่ได้ไกลตัวเราเลย แต่ได้แทรกซึมเข้าไปถึงระดับชุมชนแล้วจริง ๆ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ เราต้องมาทำความเข้าใจตัวปัญหากันให้ชัดๆก่อน ว่าไอ้เจ้าบัญชีม้าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงได้อันตรายขนาดนี้ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ บัญชีม้าก็คือเครื่องมือทางการเงินครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคาร e-wallet หรือแม้แต่กระเป๋าเงินคริปโตที่ถูกเปิดในชื่อของคนคนหนึ่ง แต่คนที่ควบคุมบัญชีจริงๆ กลับเป็นพวกมิจฉาชีพ พวกเขาใช้บัญชีพวกนี้ทำเรื่องผิดกฎหมายสารพัดเลยครับ ตั้งแต่หลอกลวง ฟอกเงิน ไปจนถึงเว็บพนันออนไลน์เพื่อซ่อนตัวตนที่แท้จริง ไม่ให้ใครตามรอยไปถึงได้ และนี่แหละครับ คือกลไกที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนมาก คือมิจฉาชีพไม่ได้ใช้แค่บัญชีเดียวนะครับ แต่จะสร้างเป็นเครือข่ายโยงใยกันไปหมดเลย โอนเงินที่หลอกมาได้ผ่านบัญชีม้า 4-5 ทอด เพื่อทำให้การตามเส้นทางการเงินแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นี่คือเหตุผลหลักเลยว่าทำไมการจะตามจับตัวการใหญ่หรือเอาเงินกลับมาคืนให้เหยื่อมันถึงได้ยากเย็นนัก แล้วคนทั่วไปกลายเป็นเจ้าของบัญชีม้าได้ยังไง คือกลวิธีของพวกมิจฉาชีพนี่มันหลากหลายมากครับ ตั้งแต่การจ่ายเงินเล็กๆ น้อยๆ แค่หลักร้อย เพื่อจ้างให้ไปเปิดบัญชี หรือว่าหลอกว่ามีงานออนไลน์ตำแหน่งฝ่ายบัญชีให้ทำ บางทีก็มาในรูปแบบของคำสัญญาจะให้เงินกู้ หรือผลตอบแทนดีๆ ที่ร้ายที่สุดเลยก็คือ การขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราไปแอบเปิดบัญชีออนไลน์ โดยที่เจ้าตัวไม่รู้อะไรเลยก็มีครับ พอปัญหามันรุนแรงขนาดนี้ ทางการไทยก็เลยต้องตอบโต้ครับ ด้วยการออกกฎหมายฉบับใหม่ ที่เปรียบเสมือนหมัดสวนกลับที่รุนแรง เพื่อทลายโครงสร้างของเครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้ให้สิ้นซาก กฎหมายที่ว่านี้ก็คือ พรก มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ปี 2566 ครับ ซึ่งออกมาเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะ และเพิ่มบทลงโทษให้หนักขึ้นกว่าเดิมมาก ใจความสำคัญเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคนเปิดบัญชี คนกลางจัดหา หรือแม้แต่แค่โพสต์โฆษณาชวนเชื่อ ตอนนี้ถือว่าผิดกฎหมายร้ายแรงทั้งหมด มีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยครับ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของบัญชีนะครับ ไม่ว่าจะเต็มใจเปิดให้หรือยอมให้คนอื่นเอาบัญชีไปใช้เป็นบัญชีม้า ตอนนี้มีโทษจำคุกสูงสุดถึง 3 ปี หรือปรับเป็นเงินถึง 300,000 บาทเลยทีเดียว ส่วนคนที่เป็นธุระจัดหา เป็นนายหน้า หรือโฆษณาซื้อขายบัญชีม้า โทษจะหนักขึ้นไปอีกนะครับ คือจำคุกสูงสุด 5 ปี หรือปรับถึง 500,000 บาท และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ กฎหมายฉบับนี้ได้ทลายกำแพงที่เคยเป็นอุปสรรคในการสืบสวนออกไป คืออนุญาตให้ธนาคาร ตำรวจ และหน่วยงานอื่น ๆ สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลธุรกรรมที่น่าสงสัยถึงกันได้โดยตรง ทำให้การไล่ล่าเส้นทางการเงินของอาชญากรทำได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ นอกเหนือจากกฎหมายใหม่แล้วนะครับ ทางฝั่งธนาคารเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ตอนนี้ได้เริ่มปฏิบัติการเชิงรุกที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม เพื่อระบุและจัดการกับบัญชีม้าเหล่านี้โดยตรงเลย เพื่อให้การทำงานมันชัดเจนขึ้น ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้นำระบบที่เรียกว่า ม้าสีมาใช้จัดระดับความเสี่ยงครับ ม้าดำคือพวกที่ยืนยันแล้วว่าผิดกฎหมายจริง อันนี้จะโดนอายัดทุกบัญชีและขึ้นบัญชีดำทันที ม้าเทาคือบัญชีที่พบว่ามีความเชื่อมโยงกับคดี จะถูกระงับธุรกรรมบางอย่าง และม้าน้ำตาล คือกลุ่มที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย ก็จะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ ยุทธศาสตร์ใหม่นี้เรียกว่าดุดันขึ้นเยอะครับ ด้วยมาตรการกขค เริ่มที่กคือกวาดล้างขยายการตรวจสอบไปถึงบัญชีที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ต่อด้วยขอคือเข้มข้น ด้วยการปิดปากม้า พูดง่ายๆ คือบล็อกไม่ให้เงินโอนเข้าบัญชีต้องสงสัยได้ตั้งแต่ต้นทางเลย พร้อมกับแจ้งเตือนคนโอนด้วย และสุดท้ายคอคือ ครอบคลุม บังคับให้ทุกธนาคารต้องแชร์ข้อมูลม้าน้ำตาลให้กัน เพื่อช่วยกันสกัดกั้นได้แบบทั่วถึงครับ แล้วผลลัพธ์จากมาตรการทั้งหมดนี้เป็นยังไง ก็คือภายในสิ้นปีที่แล้ว มีบัญชีต้องสงสัยถูกระงับไปแล้วถึง 1.75 ล้านบัญชีครับ เป็นตัวเลขที่เยอะมากเลยทีเดียว แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ การกวาดล้างครั้งใหญ่นี้ มันก็มาพร้อมกับผลกระทบข้างเคียงที่น่ากังวล เพราะดันส่งผลไปถึงคนบริสุทธิ์ที่ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย และนี่คือปัญหาใหญ่ที่ตามมาครับ แม้ว่าเป้าหมายหลักคือการตัดเส้นทางเงินของมิจฉาชีพ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือ มีคนบริสุทธิ์จำนวนไม่น้อยเลย ที่ถูกอายัดบัญชีไปด้วย เพียงเพราะบังเอิญไปอยู่ในเส้นทางการโอนเงินนั้นทำให้พวกเขาเดือดร้อนกันอย่างหนักเลยครับ ในโซเชียลมีเดียมีคนออกมาเล่าประสบการณ์เยอะมากครับ ว่าอยู่ๆบัญชีก็ถูกอายัดเฉยเลย เข้าไปใช้เงินเก็บของตัวเองได้เป็นเดือนๆ บางคนถึงขั้นหวาดระแวงจนต้องถอนเงินทั้งหมดออกมาเก็บเป็นเงินสด เพราะไม่มั่นใจในระบบอีกต่อไป แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ทางการรับรู้ ซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็กำลังพยายามปรับปรุงกระบวนการปลดอายัดให้รวดเร็วยิ่งขึ้น เพื่อให้คนที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จริง ๆ สามารถกลับมาใช้บัญชีของตัวเองได้เร็วที่สุด และลดผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนก็คือ ต้องทำความเข้าใจว่าจะป้องกันตัวเองจากเรื่องนี้ได้อย่างไร และถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริง ๆ เราควรจะต้องทำอะไรบ้าง วิธีป้องกันตัวเริ่มต้นด้วยกฎเหล็กง่ายๆข้อเดียวเลยครับ คือบัญชีธนาคารส่วนตัวต้องใช้โดยเจ้าของบัญชีเท่านั้น ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร หรือมีผลตอบแทนดียังไง ก็ห้ามเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ ต้องระวังข้อเสนองานออนไลน์แปลกๆ ที่มาขอข้อมูลบัญชีส่วนตัว อย่าให้บัตรประชาชน สมุดบัญชี หรือบัตร ATM ของเรากับใคร และถ้าไปเจอประกาศรับซื้อขายบัญชีที่ไหน ให้รีบแจ้งตำรวจทันทีเลยครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นแล้วจริง ๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดครับ เพราะมันจะช่วยจำกัดความเสียหาย และช่วยให้การสืบสวนทำได้ง่ายขึ้นมาก
จำ3ขั้นตอนนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ 1. ติดต่อธนาคารทันที ผ่านสายด่วน 24 ชั่วโมง เพื่อขอระงับบัญชี 2. ไปแจ้งความตำรวจภายใน 72 ชั่วโมง จะแจ้งผ่านออนไลน์ หรือไปที่สถานีตำรวจก็ได้ และ 3. มอบหลักฐานทั้งหมดที่เรามีให้ตำรวจครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการแชท รายละเอียดการโอนเงิน การทำตามขั้นตอนทั้งหมดนี้ให้เร็วที่สุด จะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการแก้ไขสถานการณ์ครับ
สุดท้ายนี้ การต่อสู้กับอาชญากรรมไซเบอร์ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป และมันก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับว่า มาตรการที่เข้มงวดเหล่านี้ คือคำตอบสุดท้ายของสงครามไซเบอร์ครั้งนี้ หรือมันจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาใหม่ ที่เราต้องหาจุดสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างความปลอดภัย กับเสรีภาพส่วนบุคคลกันแน่